ลูกศิษย์อาจารย์โชต้องการเงิน เพราะฉะนั้นอาจารย์โชก็เลย เป็นครูผู้ให้ ถ้าใครจำได้ไลฟ์กันยันเช้าเลย และเวลาร้องเพลง เวลาสอนจะมีภาษามือ ที่ทำให้ลูกศิษย์นั้นรวย มีกินมีเก็บมีใช้ไม่ขัดสน มีบ้านมีรถปลดหนี้ได้ ชีวิตมันต้องเดิน ด้วยอะไรกำลังทรัพย์ เราอย่าไปดราม่า อย่าไปหลอกตัวเอง บางคนหลอกตัวเอง อย่างสายเราไม่หลอกตัวเอง สายเราเนี่ยลูกศิษย์อาจารย์โชต้องการเงิน เพราะฉะนั้นอาจารย์โชก็เลย เป็นครูผู้ให้ รู้จักคำว่าครูผู้ให้ไหม ไม่ใช่ครูผู้เอา ครูผู้รับ ใครได้มาได้ไปต่อลมหายใจ ได้ไปปลดหนี้ปลดสิน ไปจ่ายค่าเทอมให้ลูก มีเงินให้ลูกไปกินขนมโรงเรียน มีเงินจ่ายค่ากับข้าว มีเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟ เอาไปเลยจ้า เอาไปเลยจ้า ความสุขของอาจารย์โชคือให้ลูกศิษย์มีเงิน มีกิน มีเก็บ มีใช้ไม่ขัดสน ความสุขของอาจารย์โชไม่ใช่ความสุขที่บอกโอนมาให้กูเลย เดี๋ยวกูจะเอาไปทำบุญ เดี๋ยวกูจะเอาไปถวายวัด กูไม่เอาแบบนั้น เพราะตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเรี่ยไรเงินใครแม้แต่บาทเดียว ถ้าอยากทำบุญทำเองจ้ะ อาจารย์โชทำเองตลอด